คือเมื่อก่อนผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรครับ แล้วชาวบ้านก็ มาซื้อสินค้าเกษตรของผมไป แล้วชาวบ้านเขาก็ นำไอ้พวกย่าลิเภานี่มาเสนอผมถามผมบอกว่าช่วยหาตลาดให้หน่อย ประวัติย่าลิเภานี่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ผมเลยว่าน่าจะไปได้ไกล ผมเลยรับปากว่าจะ ทำการตลาดให้กลุ่มชาวบ้าน เมื่อประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้วครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็เป็นของที่ทำมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลย ไม่มีการทำจากสารเคมีหรือเครื่องจักร คนที่ชื่นชอบงานหัตถกรรมก็ใช้ย่านลิเภาครับ ในตัวคุณสมบัติของย่านลิเภา มันจะมีความคงทนเหนียวคงทนไม่เปื่อยครับ คือในพิพิธภัณฑ์ที่นครนะครับเขายังมีชิ้นงานย่านลิเภาตั้งแต่สมัยเจ้าพญานครเป็นร้อยปีแล้วยังปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยครับย่านลิเภา มันจะต้องเริ่มมาจาก เข้าไปในป่าไปเสาะหาพวกเส้นย่านลิเภา ในป่าดิบนะครับ หาเส้นย่านลิเภาที่เส้นนี้มันกำลังพอเหมาะพอดี สามารถที่จะนำมาจักสานได้ พอเอามาได้แล้วนะครับ ต้องมาตากแดดให้มันแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วก็ เส้นย่านลิเภามันจะเป็นเถาวัลย์ใช่ไหมครับมีใบไม้ใบอะไรเต็มไปหมดเลย เราก็เอาแต่ก้านของมันมาหนึ่งเส้นอ่ะจะได้แยกออกมาได้ทั้งหมด4เส้นเล็กๆนะครับ4เส้นเล็กๆอันนั้นยังเล็กไม่พอ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ว่าทำให้มันเล็กลง ก็คือเอาฝากระป๋องนมเนี่ยมาเจาะรูเป็นรูเล็กๆรูไม่เท่ากันรูเล็กรูใหญ่เรียงไป เป็นฝากระป๋องเลยแล้วก็สอดเข้าไปในรูนั้นก็ได้เส้นตามที่ต้องการ ทีนี้เราก็มาขึ้นลูกเอาเส้นย่านลิเภามาพันกับมาสานบนหวาย โดยใช้หวายเป็นโครง นะครับสานไปเรื่อยๆตรงไหนที่เราต้องการที่ว่าจะ เป็นลายเราก็พลิก อีกด้านหนึ่งเส้นลิเภาสีมันจะไม่เหมือนกันสองด้านสานจนได้กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปประกอบใส่หูบุกผ้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเสร็จผลิตภัณฑ์ย่าลิเภาสำหรับเรื่องวัสดุนะปัญหาเรื่องวัสดุเมื่อก่อนมันก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเมื่อก่อน เวลาเราเก็บหญ้าลิเภามาบ่อยๆมันก็ต้องหายไปนะครับบางคนก็ดึงมาทั้งต้นเลยพอดึงทั้งต้นมันก็ไม่งอกนะครับพอไม่งอกลิเภาก็หายตอนนี้มีการปลูกทดแทนแล้วการส่งเสริมคนชาวบ้านไม่ให้ไป หญ้าลิเภาดึงมาทั้งต้นเพียงแต่ตัดแค่นั้นเอง ตัดส่วนที่เราต้องการ รากอะไรมันก็ยังอยู่พอฝนตกมันก็ขึ้นถ้าอากาศร้อนลิเภามันกรอบมันสานยาก นะครับแล้วก็พอฝนไม่ตกมันก็ ไม่ขึ้นในการบริหารนะครับเราก็ใช้หลักมันมีทั้ง หลายอย่างนะครับรวมกันหลักการค้านะครับแล้วก็การบริหารองค์กรแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือธรรมาภิบาล นะครับเราต้องมีทั้งหลายอย่างครับเรื่องเกี่ยวกับการตลาดเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวเรื่อง สวัสดิการอะไรพวกนี้นะครับเราต้องมีให้กลุ่มหมดทุกอย่างเลยครับผมก็จะดูแลตั้งแต่เรื่องการครอบครัวของเขานะครับเรื่อง คุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำออกมานะครับผมไม่เคยปฏิเสธ กลุ่มชาวบ้านเลยว่าไอ้ชิ้นนี้ไม่สวยหรือว่าใช้ไม่ได้ผมรับหมดเลยครับแต่เดิมนะครับที่ว่าผมทำใหม่ๆเพิ่งมีแค่20 กลุ่มเองทำออกมาแล้วมันไม่มีที่ไป นะครับ จนถึงณบัดตอนนี้นะครับมีที่ไปเยอะ พวกชาวบ้านเลยมาทำส่งกันเยอะเลยเมื่อก่อนก็ประมาณ 10-20 คนตอนนี้ 50 ถึง 100 คนครับสำหรับการดึงดูดที่ว่าคนย้ายเข้าร่วมกลุ่มร่วมธุรกิจกับผมนะครับ มันจะออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็เรื่องตัวเงินสำหรับตัวเงินก็คือหมายความว่าเราจะให้ราคาเขา ของที่ว่าเขามีคุณภาพเราก็จะให้สูง นะครับอันที่สองก็คือเรื่องสวัสดิการ ในชีวิตส่วนตัวผมก็จะมีสวัสดิการให้ทุกอย่างเล่าเรียนของลูกเจ็บป่วยนะครับเหลืองานศพ เหมือนมีงานประจำปีอะไรพวกนี้ครับสงกรานต์ปีใหม่ผมก็จะมีการส่วนหนึ่งงบส่วนหนึ่งให้เขาไปทำกิจกรรมพวกนี้ครับสำหรับช่องทางการตลาดของบุญรัตน์ไทยคราฟท์นะครับมีอยู่หลายช่องทางด้วยกันที่ผมทำมานานแล้วก็คือออกงานอีเวนต์เพราะออกงานอีเวนต์เนี่ยจะได้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ว่าขายปลีกแค่นั้นเองนอกจากบางงานก็จะมีการ matching นะครับอย่างของสสวไปก็ กัวลาลัมเปอร์ก็มีการ matching นะครับอันนั้นออกงานอีเวนต์ ต่อไปก็เป็น ทางอินเทอร์เน็ต ผมจะขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับลูกค้าก็ ซื้อทางอินเทอร์เน็ตเยอะมากของผมตอนนี้ผมก็มีร้านค้าที่สนามบินอยู่2ร้าน แล้วก็มีผู้นำไปจำหน่ายอยู่ที่ สุวรรณภูมิผลตอบรับก็ดีครับนะฮะแล้วก็ทางสื่อต่างๆจากพรรคพวกจาก เพื่อนฝูงอะไรที่เขามานครก็ มาต้องมาที่ร้านผมกันเพราะว่าเขารู้ว่าสินค้ามีคุณภาพผมมีความแตกต่างในเรื่องรูปแบบครับ รูปแบบของผมเนี่ยครับจะมีการพัฒนาแต่ละปีจะไม่เหมือนกันปีนี้แบบหนึ่งพอปีหน้าก็เพิ่มมาอีกแบบสองแบบเราต้องออกแบบให้เขาว่าเราต้องไปให้แนวคิดว่าทำยังไงเริ่มว่าจะทำยังไงผมก็ได้ไปคุยกับแม่บ้านพวกกลุ่มชาวบ้านแล้วว่าต้องทำแบบนี้ฮะจึงจะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับเวลาเรามีออเดอร์มาเราก็สั่งเขาให้ชาวบ้านทำ แต่ว่าถ้าว่าไม่มีออเดอร์ชาวบ้านก็ทำตามที่รูปแบบที่เคยทำอยู่นะครับคือทุกครั้งที่ว่า มาส่งของผมจะต้องมีการ QC ก่อนที่จะเหมือนกับทำออเดอร์นะครับผมจะต้อง QC อีกครั้งหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งย่านลิเภามันจะ down ลงเลยครับ เพราะว่าส่งออกเมืองนอกไม่ได้ เพราะส่งออกเมืองนอกไม่ได้ยังไงครับเพราะพวกกลุ่มชาวบ้านก่อนที่ผมจะมาทำถ้าจะส่งออกนะครับ ปรากฏว่าทางญี่ปุ่นเขาก็สั่งมาเยอะกับกลุ่มชาวบ้าน ความที่ว่าชาวบ้านเขาอยากจะ ได้เงินเร็วๆช่วงหน้าฝน รีบส่งเพราะว่าย่านลิเภาก่อนที่จะส่งเนี่ยเราจะต้องไปเคลือบเลกเกอร์ พอหน้าฝนปุ๊บไม่มีแดด เลกเกอร์ไม่แห้งความที่เขาอยากจะได้เงินเร็วๆเขารีบส่ง ไปถึงก็ตีกลับมาหมดเลยเพราะมันไม่แห้งมันจะเหนียวหมดเลย ช่วงนั้นอ่ะทำให้ย่านลิเภาไปส่งไปเมืองนอกได้ดาวมากโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นก็ทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีโอท็อปยังไม่ได้ส่งเสริมอะไรมากมาย ช่วงนั้นมันก็ ดาวลงนิดนึงแต่ผมก็ฟันฝ่าอุปทางนั้นมาได้เพราะผมไปออกอีเวนต์ไปประชาสัมพันธ์ผมอาศัยหน่วยงานเอกชนครับ อย่างสโมสรอะไรต่างๆเนี่ยเขาประชุมผมก็ไปส่งไปประชาสัมพันธ์มีวิธีการอธิบายให้เขาฟังว่าเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะลิเภามีความคงทนอย่างนี้ราคาก็ไม่สูงเท่ากับที่เขาคิดแล้วก็รูปแบบอะไรมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ทางรัฐบาลมีโอท็อปขึ้นมาหลายกระทรวงที่ส่งเสริมพวกนี้ครับ ก็ทำให้ ย่านลิเภาบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผมไม่ใช่พัฒนาแต่สินค้าไอทีนะครับกระเป๋าย่านลิเภาของผมก็มีการพัฒนารูปแบบจะไม่เหมือนของเดิมเลยครับทำมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ มันเป็นกระเป๋าหิ้วสำหรับไปงานแค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าที่ผมพัฒนาเพื่อว่าสามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกก็คือเป็นกระเป๋าสะพายสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ย่านลิเภาที่ว่า แหวกแนวออกจากกระเป๋าที่แบบเดิมๆนะครับก็มีพวกจานรองแก้วพวกของใช้ที่บนโต๊ะอาหารนะครับแล้วก็ยังมีโคมไฟ นะครับมีอีกหลายรูปแบบเป็นกล่องใส่จิวเวลรี่อะไรพวกนี้มีเยอะแยะเลยครับ ลูกค้าเวลาผมไปออกงานอีเวนต์ลูกค้าจะบอกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนี้บ้าง อีกอย่างหนึ่งก็เวลาผมไปต่างประเทศผมก็ไปเห็นรูปแบบใหม่ๆมานะครับในหนังสือหนังสือของต่างประเทศพวกนี้แล้วก็จากการอบรมเพราะวิทยากรเวลาไปอบรมวิทยากรจะเอาผลิตภัณฑ์ที่ว่าปีนี้ in trend เป็นรูปไหนสีอะไรนะครับผมก็จะจดจำพวกนั้นเข้ามาพัฒนาของเราผมขายมาประมาณสัก10 กว่าปีปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมีลูกค้าเข้ามา เป็นผู้ชายนะครับ เข้ามาถึงผมถามว่า จะให้ผมซื้ออะไรอ่ะเพราะผมหันไปทางซ้ายก็กระเป๋าขวาก็กระเป๋าบนก็กระเป๋า ไม่มีอะไรที่ให้ซื้อเลย นะครับผมก็มีจุดแนวคิดขึ้นมาแล้วพอดีมีจังหวัดเขามีโครงการดีๆ นะครับและสโลแกนของนครศรีดีๆตัวหนึ่งมันมีโลโก้หลายๆตัวตัวหนึ่งก็เป็นพวก ย่านลิเภาที่เคส iPhone ที่ทำกับย่านลิเภา นะครับเพราะว่าทาง ผู้ว่าได้ เรียกผมเข้าไปปรึกษาดูว่าจะทำอะไรเพราะว่ากระเป๋าย่านลิเภาเนี่ยเป็นของเก่ามีมานานแล้วก็ต่อไป คนที่จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุพอผู้สูงอายุจะหมดไป ย่านลิเภาก็จะไปปรากฏอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ให้ลูกหลานดูแค่นั้นเองเพราะไม่มีคนใช้แล้วแล้วทำยังไงที่ว่าจะให้ คนรุ่นใหม่คือ young generation สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็สรุปกันที่ว่าต้องทำสินค้าไอที นะครับเพราะว่าสินค้าไอทีใช้ได้ตั้งแต่รุ่นอายุ10 กว่า 20 กว่าใช้ได้หมดแม้กระทั่งอายุ 60-70 ก็ยังใช้เลย นะครับแล้วก็ สรุปตรงที่ว่าทำเป็นเคสมือถือรุ่นต่างๆครับอย่างตัวนี้นะครับเริ่มแรกผมก็ทำเคสตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับนะครับเป็นเคส iPhone 5 นะครับ พอทำไปปุ๊บปรากฏว่าไปออกบูธที่เซ็นทรัลเวิลด์ ปรากฏว่า ผลตอบกลับสนองกลับมาเป็นที่น่าพอใจผมเลยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็น iPad นะครับ iPad เสร็จแล้วก็มา ทำได นะครับทำไดแล้วก็ทีนี้กระเป๋า อันนี้จะเป็นกระเป๋า ของผู้ชาย ปกติย่านลิเภามันมีแต่กระเป๋าของผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายนะครับแล้วย่านลิเภาของเราของ ที่ผมทำอยู่นะครับที่ผ่านมา เป็นกระเป๋าที่ว่าใช้ได้แต่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียว ทั่วโลกใช้ไม่ได้เลยเพราะเขาไม่รู้ว่า โอกาสที่จะใช้เมื่อไหร่ บางคนก็ถามว่าสามารถที่จะเอาไปจ่ายตลาดได้ไหมกระเป๋าย่านลิเภาผมว่ามันไม่ใช่กระเป๋าย่านลิเภาเขาออกงานแค่นั้นเองคนต่างประเทศก็บอกว่าเขาออกงานก็ไม่ได้ถืออะไรมากมายก็ถือกระเป๋าเล็กๆแค่นั้นเอง feedback ดีมากเลยครับไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศผมเคยไปที่ กัวลาลัมเปอร์ปรากฏว่าก็ผลตอบรับมากเสียดายว่าเอาไปน้อยไปแต่ผมก็รับออเดอร์มาเมืองจีนก็ยังใช้เลยครับ ญี่ปุ่นก็ยังใช้แต่ที่ผมอยากจะไปบุกตลาดก็คืออเมริกาครับเพราะเป็นเมืองครับเป็นประเทศที่ว่า ใช้พวกไอทีมากที่สุดสินค้าที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกประเภทของใช้ต่างๆครับของตกแต่งบ้าน นะครับซึ่งผมก็กำลังมองอยู่ว่า เราจะพัฒนาไปรูปแบบไหนแต่ว่าหลักใหญ่ที่ผมพัฒนาอยู่ทุกปีครับก็คือพวกกระเป๋าส่วนของเรื่องงานอีเวนต์เราก็ได้มาจากสสวครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทางเมื่อเราได้รับรางวัลก็ทางสสวเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ที่ผมได้เข้าไปในโอท็อปพลัสก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่ามีการพัฒนา เพราะว่าโครงการโอท็อปพลัสนี้ concept ของโครงการนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ พัฒนาจาก ของเก่าขึ้นมานะครับผมก็นำพวก สินค้าไอทีเนี่ยครับ ไปเข้าในโครงการสสวเขาก็ติดต่อมาเพราะว่าทางภาคใต้เขาจะได้มีโครงการว่าจะให้จะไป คัด เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ผลสรุปของผมก็ได้เข้าพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับสินค้าไอที นะครับไปที่อำเภอขนอม นะครับพอเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ไปคัดที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง จนปรากฏว่าก็ได้รางวัล ดีเยี่ยมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วผลตอบรับของการเข้าโครงการตัวนี้นะครับ ก็ มีออเดอร์ตามมาเยอะเลยครับไม่ว่าจะมาจากในเวลาไปออกงานอีเวนต์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรเข้ามานะครับก็ประสบความสำเร็จเรื่องการตลาดที่เปิด AEC นะครับผมอยากจะฝากไปบอกว่า ยังไงนะครับเรื่องเข้า AEC นี่เป็นโอกาสที่ โอกาสมาหาเราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องฉวยโอกาสตัวนี้ไว้ นะครับไปการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มันไปสู่สากลนะครับข้อสำคัญก็ต้องมีคุณภาพ นะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องภาษา นะครับถ้าเราไม่รู้ภาษาเลยอย่างน้อยสุดแล้วก็ให้สองภาษาก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาจีน นะครับเป็นภาษาสากลครับ ถ้าภาษาไทยนี้ ใช้ไม่ได้แน่นอนครับสำคัญที่สุดคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เราต้องรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เฉพาะของกลุ่มเราอย่างเดียวนะครับ การเป็นการรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราคือ30 ปีที่ทำมานะครับกลับมาจนถึงณจุดนี้นะครับผมถือว่า ผมประสบความสำเร็จแล้วก็ขยายใหญ่มากถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นี่ยังเทียบไม่ได้เลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ นะครับเพราะว่าผมคิดว่านะครับตอนนี้กระเป๋าย่านลิเภาของผมสต็อกในรูปทั้งรูปแบบไม่ว่ารูปแบบอะไรพวกนี้ครับผมจะอยู่แนวหน้าเลยครับ